มึงจำคำกูไว้เลยนะ กูจะไปของกูเอง แล้วกูอ่ะจะกลับมาเหยียบหน้ามึง
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pcover Podcast วันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสแบบสุดๆใน Netflix ค่ะ คือถ้าใครที่อินกับเรื่องธุรกิจ สตาร์ทอัพ หรือแม้กระทั่งเป็นคนสั่งของออนไลน์บ่อยๆ เนี่ย ต้องเคยได้ยินชื่อนี้แล้วแน่ๆ นั่นก็คือซีรีส์ Mad Unicorn สงครามส่งด่วนนั่นเองค่ะ คือบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเพิ่งจะลง Netflix ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ฟัง สดสดร้อนๆเลย แต่กระแสตอบรับคือปังมาก ขึ้นแท่นซีรีส์ยอดนิยมอันดับหนึ่งในไทยอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ซีรีส์ Mad Unicorn เนี่ยเขาเล่าเรื่องแบบสนุกมาก เข้าถึงง่าย แต่ก็ยังคงความเข้มข้นของดราม่าและบทเรียนธุรกิจไว้ครบถ้วน ที่สำคัญคือได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง ของการก่อตั้ง Flash Express สตาร์ทอัพขนส่งพัสดุรายแรกของไทย ที่ก้าวขึ้นไปเป็นยูนิคอร์นสำเร็จ ตัวเอกของเรื่องคือสันติที่รับบทโดยไอซื่อณัฐรัตน์คือพี่ไอซื่อแสดงดีมาก สันติเป็นชายหนุ่มจากดอยวาวี ที่มีคำถามง่ายๆเลยนะว่าทำไมการส่งพัสดุจากดอยลงมาที่กรุงเทพเนี่ยมันถึงได้แพงแล้วก็ช้าขนาดนี้ และจากคำถามเล็กๆนี้ล่ะค่ะคุณผู้ฟัง มันจุดประกายให้เขาสร้างธุรกิจขนส่งพัสดุด่วนขึ้นมาเอง แต่เส้นทางมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ซีรีส์จะตีแผ่ให้เห็นเลยว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง ทั้งการหาเงินลงทุนที่ยากสุดๆ การโดนหักหลัง การแข่งขันกับเจ้าตลาดรายเดิมที่แข็งแกร่งมากๆ รวมถึงอุปสรรคมากมายในการขยายธุรกิจให้ทันกับความต้องการของตลาด คือมันคือสงครามส่งด่วนของจริงเลยค่ะ ฉันอยากแนะนำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา คนทำงาน หรือแม้แต่แค่เป็นคนที่ชอบดูซีรีส์สนุกๆเนี่ย ให้ได้ลองไปดู Mad Unicorn สงครามส่งด่วนนะคะ เพราะซีรีส์มันให้บทเรียนหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ของตัวละคร เรื่องการสร้างทีมและภาวะผู้นำที่กว่าจะสำเร็จมันไม่ได้ง่ายเลยนะ และที่สำคัญคือมันทำให้เราเห็นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลง ว่าจากไอเดียเล็กๆ มันสามารถสร้างธุรกิจระดับพันล้านได้จริง ๆ ค่ะ และแถมยังทำให้เราเข้าใจธุรกิจขนส่งที่เราใช้กันทุกวันมากขึ้นด้วยนะ ว่าเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย ใครที่ดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ลองเปิด Netflix แล้วไปดูกันเลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับวันนี้ Pcover Podcast ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวสารและกระแสปังๆใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ